วันนี้นะครับผมสั่งการ์ดโปเกมอนมาจาก TikTok
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมเห็นใน TikTok Shop เนี่ยมันมีคนเอาการ์ดโปเกมอนมาแพ็คใหม่นะครับ แล้วก็เอามาขายนะครับ แพ็คละประมาณ สามสิบ บาท ผมก็เลยสั่งมาลองดูนะครับ สองแพ็คนะฮะ อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเกลือหรือเปล่า ถามว่าถูกกว่าการ์ดโปเกมอนทั่วไปไหมก็ใช่แหละ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามูลค่ามันจะเท่าไหร่ อ่ะ ใบแรกคาโบ มักแม็ก ของฮิบิกิด้วยนะ อ่ะ ก็จะเป็นการสลับเซตกันด้วยนะ โมกุริวนะฮะ อิซึซึไม บาเรียสนะครับ โอ้ ตัวเกรียนเลยนี่หว่า
<laughs>
เหมือนกับว่าเขาจะใส่ซองให้กับแค่การ์ดหายากเนาะ อ่ะ อันนี้เอเลบูนะฮะ ต่อมา สวอนน่า มันจะมีอีกใบหนึ่งนะ อ่ะ โอเค ใบสุดท้ายนะครับ โคอารุฮีนะครับ แล้วก็มาดูใบหายากใบแรกกัน ขนทราย อี เอ็กซ์ นะครับ ชื่ออย่างรถขนทราย
ข้าละสงสารเองจริงๆ
ส่วนใบสุดท้ายนะครับของเราก็คือ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
อโลล่านัสซี่ อี เอ็กซ์
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่